สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับวันนี้ผมก็มาอัปเดตเกี่ยวกับเหรียญ Ethereum นะครับและก็ Dogecoin นะครับชิบะและ Gala นะครับก็ตามลำดับเลยนะครับมาเริ่มต่อกันที่ ETH เหรียญแรกเลยนะครับ ก็ลงมาต่ำสุดที่ 2,928 นะครับมีการกลับตัวขึ้นมานะครับล่าสุดกลับตัวขึ้นมาชน Fibo นะครับ Fibo จาก 4,800 4,700 แล้วกันนะครับลงมาถึง 2,900 นะครับตอนนี้ก็ชน Fibo ด่านแรกเลยนะครับก็คือ 3,365 นะครับ ไม่ได้ชนนะครับคือวิ่งขึ้นไปยืนนะครับพยายามยืนให้ได้อยู่นะครับ ในโซนนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิด ETH ยืนตรงนี้ไม่ได้ก็ลงมาเก็บกันใหม่แถว 3,200 นะครับจะมีเป้าให้นะครับ อันนี้สำหรับใครที่ยังไม่มีของนะครับ อาจจะมีสิทธิ์นะครับที่จะย่อลงมาแต่ก็ต้องดู BTC ด้วยนะครับว่าอาจจะไม่ลงมาก็ได้นะครับก็ผมมองเป้าไว้2เป้านะครับถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าไปเข้ากลางคันนะครับ สำหรับ ETH นะครับก็ 3,900 3,398 นะครับก็ประมาณ 3,300 3,300 นะครับ เป้าที่2ก็เป็น 3,151 นะครับก็แถวๆนี้นะครับอาจจะไม่มาก็ได้นะครับ ก็เป็นลุ้นกลับตัวนะครับถ้าผมมองนะครับ 3,000 นี่ ที่ลงมานี่ครับลุ้นกลับตัวไปที่ 3,800 ถึง 3,900 นะครับสำหรับ Ethereum นะครับ เดี๋ยวไปดูกราฟ Day ก่อนเลยนะครับกราฟ Day ไปชนที่ไหนนะครับ นี่นะครับเกิดได้2ประเด็นนะครับตอนนี้นะครับสำหรับ Ethereum นะครับ ตอนนี้กำลังกลับตัวขึ้นนะครับอันตรายตรงจุดนี้นะครับถ้าเกิดวิ่งไปชนแล้วไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวผมทำโซนกั้นให้นะครับ ถ้าวิ่งถ้าใครเล่นสั้นนะครับอยากจะ หาจุดออกนะครับจุด TP นะครับ ก็แถว 3,500 นะครับแถว 3,500 ต้นๆนะครับอาจจะปล่อยของตรงนี้ได้นะครับเพราะว่ามันจะย่อลงมาอยู่นะครับก็ ถ้าหลุดตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะหลุดได้ไหมนะครับ ผมขอทำราคาตรงนี้ก่อนนะครับ ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญ ที่น่าจะหลุดได้ประมาณ 60% นะครับที่จะหลุดได้นะครับเพราะว่าETH น่าจะมี 2-3 ด่านนะครับกว่าจะไปเจอ 3,900 นะครับเดี๋ยวดู BTC นะครับ นะครับถ้า BTC วิ่ง 4,600 46,000 ได้นะครับอาจจะหลุดได้นะครับโซนนี้แต่ถ้าไม่ถึงนะครับ Ethereum นะครับอาจ จะขึ้นไม่ถึงนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณขายอะไรนะครับก็เดี๋ยวดูนะครับ สำหรับกราฟทำดีนะครับเดี๋ยวลุ้น MA ตัดขึ้นนะครับถ้า MA ตัดขึ้นนะครับก็ มีลุ้นนะครับกลับไปที่ 4,000 นะครับ ก็ต้องดูว่าจะไปผ่านด่าน 2-3 ด่านนี้ไปได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ MA นะครับยังมุดอยู่ข้างล่างเส้นสีแดงนะครับเดี๋ยวรอตัดขึ้นนะครับ รอตัดขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูกราฟ4ชั่วโมงกันนะครับ MA 200ยังดูดีอยู่นะครับสำหรับ Ethereum นะครับ ยังไม่ตัดกันลงนะครับยังถือว่ากลับตัวขึ้นได้นะครับ มาดู4ชั่วโมงนะครับ4ชั่วโมงวิ่งตามเส้นนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่า วิ่งตามเส้นนี้เลยนะครับ ส่วน MA ตัดขึ้นนะครับ MA ตัดขึ้น นี่นะครับเดี๋ยวมาดู โซนนี้เลยนะครับ โซนฟิโบ 3,400 นะครับเดี๋ยวถ้าวิ่งขึ้นไปชนแล้วผ่านนะครับก็ลุ้นไปที่ 3,500 นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นจุดขายได้นะครับ แต่ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้เข้าซื้อแถวนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอให้ชน 3,500 นะครับใครที่ เข้าซื้อไม่ทันให้ชน 3,500 ก่อนแล้วเดี๋ยวรอราคาที่มันตกลงมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตคลิปให้นะครับสำหรับ Ethereum นะครับ กราฟ4ชั่วโมงนะครับ กราฟ4ชั่วโมงนะครับเนี่ยยังมีเวลานะครับยังMA 200/50 นะครับยังไม่ตัดกันขึ้นนะครับถามว่าเส้นนี้มาจากไหนนะครับ มาจากราคา 4,700 นะครับแถว 4,900 4,800 เลยนะครับถ้าตัดขึ้นนะครับตัดขึ้นถ้าดูภาพรวมใหญ่ๆนะครับ สำหรับ4ชั่วโมงนะ สำหรับ4ชั่วโมงถ้าตัดขึ้นนะครับ ถ้าตัดขึ้นนะครับก็ต้องกลับไปที่เดิมนะครับว่าดูจากองศาดูจากอะไรแล้วมีสิทธิ์นะครับอีเทียมนะครับ เนี่ยมีสิทธิ์นะครับแต่ใช้เวลานะครับ กุมภา เนี่ยนะครับแถวเดือนกุมภานะครับลุ้นกลับไปที่ 3,900 และ 4,500 นะครับแต่ 3,900 สิ้นเดือนนี้นะครับ ลุ้นกลับนะครับลุ้นกลับไปยืนเหนือนะครับ แต่ถ้าจะกลับไปยืนอยู่ที่เดิมที่ตกลงมาก็ใช้เวลานะครับใช้เวลาอยู่ สำหรับ Ethereum นะครับ เดี๋ยว รอดูนะครับรอดูอัปเดตนะครับก็แนวต้านเนาะแนวต้านแรก 3,500 นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่เหรียญชิบะแล้วกันนะครับเหรียญชิบะ กราฟดีกันนะครับ กราฟวิ่งก่อนกราฟวิ่งครับ เหรียญชิบะนะครับ ผมลงไปคลิปก่อนหน้านะครับแถว 2004 ถึง 2002 นะครับไม่รู้ว่าได้ราคาไหนกันมานะครับเนี่ย โซนนี้เลยนะครับที่ผมทำคลิปไว้ใครที่ดูคลิปชิบะนะครับใครที่เล่นสายนี้นะครับ นี่นะครับ ใครที่ตกรถก็รอที่เดิมนะครับอาจจะลงมาหรือไม่ลงมานะครับ ก็มีโอกาสที่ลงมานะครับ 50-50 เหมือนกัน แต่ใครที่ขึ้นรถแล้วตามที่ผมแนะนำไปนะครับก็รอลุ้นยาวๆนะครับ ก็เป็นเหรียญที่มองไว้ในระยะยาวนะครับเพราะว่ามันเพิ่งขึ้นไปทำจุดสูงสุดมาแล้วลงมานะครับ ก็ยังไม่ขึ้นเร็วๆนี้นะครับยังไม่ขึ้นเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ว่ายังเจออีกหลายแนวต้านนะครับ เจออีกหลายแนวต้านนะครับส่วนแนวต้านที่จะทำให้ราคาชิบะกระโดดขึ้นได้นะครับ แนวต้านที่จะทำให้ชิบะกระโดดขึ้นได้นะครับนี่ครับต้องผ่าน 0.36 นะครับ 0.00036 นะ ประมาณ 0.37 นะครับ 37 ถ้าผ่านตรงนี้ได้นะครับก็ลุ้นกลับไปที่ 0.00048 นะครับแถวๆ 4,900 นะครับถึงจะ มีอะไรเขาเรียกว่า มีเปอร์เซ็นต์ที่จะกลับไปเป็นขาขึ้นนะครับเพื่อไปทำลายไฮเดิมนะครับก็ มันอาจจะไม่ง่ายขนาดนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นทรง pattern ก่อนนะครับ นี่นะครับ ชนแถวนี้นะครับ ก็ จะมารับ นี่นะครับ ก็อาจจะขึ้นไปชนก่อนนะครับก็ใครที่ ตอนนี้อยู่ต้นๆอยู่นะครับใครจะเก็บของก็ลองวางแผนดูนะครับ ก็ถ้าถามผมว่ามีราคาไหนตามแนวต้านเลยครับ แนวต้านนะครับแนวต้านไหนใหญ่มากนะครับ ก็ ถ้าแนวต้าน ต่ำสุดตอนนี้ก็เป็น 0.002 ประมาณ 25 นะครับ 25 อันนี้แนวรับ 1 นะครับ ส่วนแนวรับที่ 2 นะครับ แนวรับที่ 2 นะครับอันนี้อาจจะมาง่ายนะครับแต่ถ้าใครเก็บยาวนะครับเน้นนะครับสามารถเก็บได้อยู่นะครับเนี่ย 0.2 0.0029 นะครับกับ 0.0025 นะครับ2ไม้นะครับถือยาวไปเลยนะครับก็ ยังไม่ขึ้นง่ายนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับก็ถ้าใครที่เล่นสั้นไม่แนะนำให้มาวางเหรียญนี้ไว้นะครับ ก็สำหรับคนที่ถือยาวนะครับอนาคต ไกลอยู่นะครับเพราะว่า ไฮที่1อยู่นะครับเหรียญหลายๆเหรียญที่อยู่กันมานานๆทำไปไฮที่2ไฮที่3กันแล้วนะครับอันนี้ยังเป็นไฮเดิมอยู่นะครับไฮที่1นะครับอันนี้ไม่นับนะครับนี้ไม่นับนะครับเป้าสูงสุดก็อยู่ที่ 0.00019 นะครับ ถ้าคิดเป็นราคาไทยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคิดให้นะครับ 03 ตัวนะครับ 9 ประมาณ 0.006 บาทนะครับ ก็กี่สตางค์ก็ไม่รู้นะครับ ลองไปคำนวณกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าจะขึ้น 1 บาทนี่ยังยากอยู่นะครับ ก็ไปกันทีละก้าวทีละก้าวนะครับเหรียญที่โตไวนะครับ อันนี้ ก็ถือว่าไม่ได้โตไวนะครับ เมื่อเทียบกับเหรียญอื่นๆในอดีตนะครับ ก็คือเขาก็เพิ่งเริ่มโตกันมากันเป็นขั้นขั้นตอนเหมือนกันนะครับ สำหรับชิบะนะครับ ก็เป็นเหรียญที่เหมาะกับการถือยาวนะครับ ใครที่ถือสั้นควรหาเหรียญอื่นเล่นนะครับ ที่ดูดีกว่านะครับ แต่เหรียญนี้ถือว่าถ้าหลุด 0.48 ได้นะครับ อาจจะขึ้นไปเลยนะครับ แต่ผมมองว่าหลุดยากอยู่นะครับ อาจจะลงมา 0.0037 อีกทีหนึ่งมารับตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ใครจะรับตรงนี้ยังถือว่าเป็นต้นๆอยู่นะครับ ยังเป็นต้นๆอยู่นะครับ สำหรับชิบะนะครับ ก็มาอัปเดต เดี๋ยวดู time frame day นะครับ ถือว่า วิ่งลงมาต่ำนะครับ แต่ ช่วงนี้อาจจะมีการกลับตัวขึ้นมานะครับ แต่ก็อาจจะวิ่งเนี่ย เดี๋ยวผมทำ นี่ครับ วิ่งชนนะครับ ย่อลงมา รับต่อเนี่ยตามแนวนะครับ กว่าจะขึ้นไปที่จุด 0.49 ได้นะครับ แล้วย่อลงมานะครับนี้นะครับ ก็มีโอกาสนะครับสำหรับชิบะนะครับ ก็ดูกันยาวๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะเดี๋ยวไปต่อที่เหรียญ Dogecoin นะครับ Dogecoin แล้วก็ เหรียญ Dogecoin กับ Gala นะครับ ดูกัน Dogecoin กันก่อนนะครับ หลังจากมีข่าวจากพ่อบ้านมานะครับ มีการรับเหรียญนะครับ มีการรับเหรียญเพื่อซื้อของจากบริษัทเทสลานะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมย่อลงมานะครับ ก็ตาม BTC นะครับ ตอนนี้ ย่อลงมาตาม BTC เหมือนกันนะครับ ดู time week ก่อนเลยนะครับ Time week นะครับ ยังยืนอยู่ในราคาที่ โซนหนีน้ำนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมมองนะครับว่ามันจะต้องหนีน้ำขึ้นไปยืนให้ได้ก่อนนะครับ ไม่งั้นถ้าเขาลงมันจะลงตามกันไปใหญ่เลยนะครับ Dogecoin ก็ไม่สามารถขึ้นได้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคู่ pair BTC นะครับ มันเหมาะที่จะขึ้นแล้วนะครับ ก็ลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่มีการทวีตอะไรเหมือนใบ้ราคาหรือเปล่านะครับ คือ แท่ง0จุดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปดูแท่ง day นะครับ เรื่องใบ้ราคาเดี๋ยวผมจะพูดถึงนะครับ ส่วนแท่ง week นี่เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าตอนนี้ยังอยู่ในโซนรับสำคัญนะครับ 0.17 0.175 นะครับ คราวที่แล้วผมได้มอง แนวรับนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีของนะครับ นี่นะครับ 1 แนวนะครับ แล้ว 1.8 อีก1แนวนะครับ เนี่ยครับ สองราคานะครับที่มีโอกาสที่จะลงมานะครับตอนนี้ก็พยายามยืนอยู่โซนนี้อยู่นะครับใครที่ ยังไม่มีของหรือยังไม่มีอะไรได้อยากจะเข้า Dogecoin นะครับก็ตั้ง stop ไว้ที่ 0.17 ละกันนะครับก็หลังจากนั้นก็ปล่อยให้วิ่งไปนะครับถ้าตัดก็เดี๋ยวไปดูราคาที่ต่ำกว่านี้นะครับคิดว่าเหรียญนี้น่าจะ พยุงตัวให้ยืนเหนือ Fibo ใหญ่ 0.175 นะครับเพราะว่าถ้าหลุดลงไปก็โอกาสที่จะไป test ต่ำๆมีเยอะนะครับเนี่ยตั้งแต่ 1.46 และ 1.3 0.1 นะครับก็ประมาณ3 บาทกว่าเลยนะครับเนี่ย ก็พยายามอย่าหลุดมาตรงนี้นะครับ สำหรับดอทนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีข่าวพ่อบ้านนะครับเดี๋ยว ไปดู Time Day นะครับว่าเขาใบอะไรกันนะครับผมก็เอามาตีเล่นๆนะครับก็อาจจะมีส่วนนะครับอาจจะมีส่วนนะครับ เป็นราคาที่ เก็บของนะครับ เป็นราคาที่เก็บของขึ้นมานะครับเป็นราคาที่มาตอนที่ทวิตพอดีนะครับทวิตพ่อบ้านนะครับ 0.146 นะครับ1459 นะครับเหมือนที่ทวิตนะครับประมาณ59หรือ69จำไม่ผิดนะครับ69หรือเปล่านะครับเนี่ยราคากำลังจะดิ่งลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในโซนนี้เลยนะครับเนี่ยที่ผมทำฟิบโบไว้ ราคาอยู่แถวนี้นะครับพอหลังจากทวีตเสร็จนะครับราคาก็พุ่งมาที่ 0.21 นะครับแต่ไปยังไม่ถึงเป้าหมายนะครับ ไปยังไม่ถึงเป้าหมายแต่ทำไมนะครับ ที่ ล่าสุดนะครับมีการใบ้ราคาว่า272นะครับ272ผมก็เลยเอามา ปฏิดประต่อกันนะครับโซน272เนี่ยเป็นโซนที่ก่อนที่จะขึ้นไปฟิบโบใหญ่ก็คือ 0.28 นะครับ 0.28 นะครับนั่นก็คือต้องยืนเหนือ 0.26 ให้ได้นั่นก็คือเป็นฟิบโบเล็กที่ทำมานะครับก็ มีส่วนนะครับมีส่วนถ้าไม่หลุดลงไปซะก่อนนะครับ มีส่วนที่จะแท่งนี้นะครับ เขาบอกว่ายังทำงานอยู่นะครับ ยังไม่ไปไหนนะครับก็ ลองลุ้นกันได้นะครับถ้าถือยาวนะครับ 0.27 นะครับถือตั้งแต่นี้ใครที่รับของตามคลิปที่ผมบอกแรกๆนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่สบายนะครับถึงแม้เหรียญจะขึ้นหรือจะลงตอนนี้ก็ยังชิลกันอยู่นะครับ สำหรับ Dogecoin นะครับ ก็เป้าถ้ามาชิดเป้า 0.27 ได้ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่า ในอดีตนะครับเนี่ยแท่งเนี้ยเคยกลับขึ้นมา ที่ 0.34 อยู่หลายรอบนะครับเนี่ย ถ้าเป็นการใบ้อย่างที่ พ่อบ้านว่าจริงนะครับ เป้าใหญ่นะครับเป้าใหญ่เลยนะครับที่ถ้ารับมาตั้งแต่ล่างๆขึ้นมานะครับเป้าใหญ่นะครับลุ้นไปที่ 0.34 นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับดูฟิบโบนะครับ โซนนี้เลยนะครับ เนี่ยโซนนี้เลยนะครับเพราะถ้าหลุดเลยนะครับหลุดเลยนะครับมันจะวิ่งขึ้นง่ายกว่านี้นะครับไอ้พวกนี้นี่ถือว่าเป็น แนวต้านที่อยู่ไม่ได้นะครับอยู่ไม่ได้กันเลยทีเดียวถ้าเกิดหลุดตรงนี้นะครับ ผมยังมองว่าแนวที่ดูที่จะหยุดขาขึ้นของ Dogecoin ถ้าเกิดยืนเหนือ 0.34 ได้นะครับ น่าจะเป็น ไม่ได้นะครับเนี่ย ก็น่าจะเป็นไฮเดิมนะครับ ไฮเดิมนะครับตาม Fibo เลยครับ Fibo ใหญ่เลยนะครับ ก็รอลุ้นกันไปนะครับสำหรับ Dogecoin นะครับ ใครที่เก็บของแถว 1.4 ลงมาไม่ทันตามคลิปที่ผมแนะนำไปนะครับก็มาเก็บแถวนี้ได้นะครับก็อาจจะมีราคาถ้าเกิดหลุดมาก็ ดอยรออีกไม่นานนะครับแต่ใครที่ เคยซื้อไว้สูงๆนะครับ ถ้ายังไม่ได้ขายรอไว้ก็รอนะครับเพราะเร็วๆนี้จะกลับขึ้นแล้วนะครับ ไม่มีเหรียญไหนที่ไม่กลับขึ้นไปที่เดิมหรอกครับก็ใช้เวลานานนะครับก็ Dogecoin นะครับนานไม่นานก็ลองดูนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ นี้จะปีใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ปีกว่านะครับ ไหนๆก็รอมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับก็ มีผู้ใหญ่คนหนึ่งนะครับ สนับสนุนเหรียญนี้นะครับก็ไม่ต้องกลัวอะไรหรอกครับก็ถือยาวเป็นเหรียญถือยาวนะครับทำนองเดียวกับชิบะนะครับ ลุ้นยาวลงไปนะครับเนี่ยก็ยังอยู่เป้าที่ผมมองไว้นะในคลิปก่อนนะครับ นี่เหมือนเดิมนะครับลุ้นนะครับ เนี่ยมันหลุดยากนะครับฟิโบตรงนี้นะครับมันหลุดยากเพราะว่ากลัวมันจะขึ้นได้ต้องมีทวิตช่วยนะครับเนี่ยลองดูนะครับจะหลุดหรือเปล่านะครับดูนะครับถ้าหลุดลงมาก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยลองดูนะครับ ถ้าใครกลัวก็ stop loss ไว้ที่ 0.17 นะครับสำหรับ Dogecoin นะครับ ส่วนเป้ายาวก็เหมือนเดิมที่พูดไปนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญสุดท้ายนะครับกาล่านะครับ กาล่านะ เหรียญกาล่า ยังมองว่าช่วงนี้ยังลงอยู่นะครับเพราะว่า หลังจากกลับตัวขึ้นไปยืนเหนือ 0.34 ยังไม่ได้นะครับ 0.34 ยังไม่ได้นะครับมีการหลุดลงมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย มีการหลุดลงมาเรื่อยๆแต่ยังไม่ต่ำกว่า 0.25 นะครับเพราะว่า อันนี้เป็นโซน หลังจากที่ทำลายไฮขึ้นมาเนาะเป็นโซนราคาไฮเดิมนะฮะ 0. เท่าไหร่นะ 0.29 ตรงนี้ยังจะไม่หลุดนะครับเนี่ย 0.29 0.29 ยังไม่หลุดนะครับ ผมมองไว้ว่า สำหรับกาล่าถ้าเกิดชนแล้วขึ้นไม่ไหวนะครับชนแล้วขึ้นไม่ไหว อาจจะมีการหลุดลงมานะครับ นี่นะครับเป้าแรกก็คือ อาจจะ test ตรงนี้ก่อนนะครับ test ตรงนี้ถ้าไม่ขึ้นจริงๆแล้วเกิดลงต่อนะครับ 0.25 น่าจะเป็นราคาที่แข็งพอสมควรนะครับเพราะว่าถ้าหลุดจุด 0.25 จริงๆนะครับ ก็มีอีกราคาหนึ่งนะครับ อันนี้เผื่อไว้นะครับ นี่นะครับอันนี้อาจจะไม่ได้เห็นนะครับอาจจะไม่ได้เห็นนะครับ เพราะว่าเป็นราคาไฮเดิมเลยนะครับแต่กาล่านะครับ ถ้าเทียบกับเหรียญอื่นๆยังไม่ลงมาตรงนี้นะครับแต่เหรียญอื่นเขาลงมาในจุดย่อของราคาไฮแล้วนะครับส่วนกาล่าลงมาแค่จุด A ของราคาไฮเดิมนะครับ จุด C ยังไม่มานะครับอาจจะมาก็ได้นะครับประมาทไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดหลุดขึ้นไปอาจจะไม่มาแล้วนะครับก็คือมาแค่จุดไฮสูงสุดนะครับกาล่า ก็ ถ้าเกิดยืนเหนือนี่ได้นะครับเป้าแรกนะครับ เป้าแรกจะเป็นราคา เดี๋ยวผมทำเส้นให้นะครับ เป้าแรกใครที่เก็บขึ้นมานะครับราคาเป้าแรกต้องยืนเหนือ 0.38 นะครับแถวๆ 0.4 นะครับ แล้วย่อลงมา retest ที่ 0.38 ให้อยู่นะครับถ้าเอาไม่อยู่ลงมาเก็บของเหมือนเดิมนะครับ กาล่ายังไม่ไปไหนนะครับเพราะว่า MA ยังมุดนะครับ MA ยังมุดอยู่นะครับเพราะว่า MA ตัวนี้ลงมาจาก เดี๋ยวดูให้นะครับ ลงมาโซน ลงมาจาก 0.84 เลยครับ MA ตัวนี้นะ 1 2 อาจจะชนแถว 0.38 แล้วลงอีกรอบหนึ่งนะครับที่เดิมนะครับเนี่ย 0.33 และ 0.28 นะครับ เดี๋ยวผมดูราคาให้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมทำให้นะครับ ก็อาจจะวิ่งกลับตัวขึ้นมายืนเหนือฟิโบตรงนี้ได้นะครับแต่ตรงนี้ไม่ผ่านนะครับตรงนี้อาจจะลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ลงมาอีกรอบหนึ่ง อาจจะเป็น 0.28 อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับกาล่านะครับ ถึงจะกลับตัวขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าดูจากMA 200 นะครับดูนะครับ ส่วน MA 5/20 นะครับ ยังไม่กลับตัวขึ้นนะครับ มาดู 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงกำลังจะพยายามจะขึ้นยืนเหนือ 0.34 นะครับเนี่ยตามฟิโบใหญ่เลยนะครับเพราะว่าถ้าหลุด 0.34 ได้ถือว่าหนีน้ำได้นะครับเนี่ยโอกาสที่มันจะวิ่งขึ้นไปนะครับ มันจะต้องหยุดแถวนี้นะครับหยุดแถว 0.38 นะครับกาล่านะครับ เพราะว่าถ้า 4 ชั่วโมงเนี่ยมันทำทรงลาก MA ของ 1 day ขึ้นไปได้นะครับ ทรงมันจะเปลี่ยนนะครับ หลายคนก็มองว่าลงนะครับส่วนตัวผมก็มองว่าลงนะครับแต่มันจะมีอยู่หนึ่งจังหวะนะครับเพราะว่าช่วงมันห่างกันเหลือเกินนะครับ สำหรับ โซนเดิมนะครับก็คือ Fibo แรกของ high เดิมนะครับ ก็ช่วงมันห่าง Fibo ที่2ก็ช่วงห่างนะครับทำให้กาล่าถ้าเกิดหลุดโซน 0.34 ได้อีกรอบหนึ่งนะครับมันอาจจะวิ่งมาเบรกแถว 0.4 นะครับเพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยส่วนใหญ่คนจะมองว่าขึ้นนะครับคนจะมองว่าขึ้น คนจะมองว่าขึ้นและทีเนี้ยมาดู MA นะครับ ดู MA กันนะครับ MA ยังไม่ตัดขึ้นนะครับ MA ตัวนี้ลงมาจาก ราคา 0.55 นะครับ เนี่ย MA ตัวนี้นะครับ ลงมาจุด 0.55 นะครับถ้าเกิดมีการกลับตัวขึ้นจริงนะครับ MA ก็ต้องขึ้นไปที่ราคาเดิมนะ เนี่ย ถามว่าโอกาสเป็นไปได้ไหมนะครับก็ต้องผ่านจุดสำคัญตรงนี้นะครับ จุดสำคัญตรงนี้ก่อนนะครับ หลายราคาเหลือเกินนะครับสำหรับ กาล่านะครับ ส่วนแซนมองเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันนะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาอาจจะชนแถว 0.43 แล้วถ้าไม่ผ่านก็อาจจะย่อมา ที่ 0.4 เหมือนเดิมนะครับถึงจะขึ้นไป ยืนเหนือตรงนี้ได้นะครับถ้าเกิดไม่มีอะไร พาลงซะก่อนนะครับเดี๋ยวรอดูสำหรับกาล่านะครับเป้าแรกก็ถ้าเกิดยืนเหนือ 0.34 ได้ในคืนนี้พรุ่งนี้นะครับ กาล่ามีสิทธิ์ขึ้นแรงนะครับกาล่า ก็นี่ถือว่าเป็นเป้าสำคัญนะครับถ้าขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าขึ้นไม่ได้ เดี๋ยว มีราคาเล็กๆให้ ที่จะเป็นแนวรับนะครับเพราะว่า ถ้าดึงขึ้นมาขนาดนี้ได้นะครับเนี่ยมันดึงขึ้นมาได้นะ ฟิโบมันโล่งๆนะ ก็อาจจะเป็นราคา 0.38 ถ้าจะย่อนะครับเนี่ย สำหรับตรงนี้นะครับ ก็กาล่านะครับ ก็ยังมองว่าขึ้นไวลงก็ลงไวเหมือนกันแต่ลงไม่มากนะครับคือลงไวนะครับแต่ลงไม่มาก ก็ยังไม่สุดเหมือนกันนะครับที่ลงมาก็ลงมาที่จุด A นะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่นะครับกาล่าก็ยังมองได้2ทางนะครับแต่ถ้าให้การคาดการณ์ของผมนะครับ ก็ ต้อง4ชั่วโมงต้องลาก1 day ขึ้นนะครับไม่งั้นผมก็ยังมองลงไว้อยู่นะครับก็ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ ก็ทำทีจะขึ้นก็ชนทำทีจะขึ้นก็ชนนะครับก็อาจจะมีแนวโน้มลงมาก่อนนะครับถึงจะขึ้นอีกทีนึงนะครับเพราะว่าชาวบ้านเขาลงมาก่อนนะครับนี่ไม่ยอมลงนะครับคือลงมาดอกเดียวนะครับเนี่ยยกสูงขึ้นทันทีเลยนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าอาจจะวิ่งสวนเขาก็ได้ครับเขาขึ้นกันแล้วพี่แกลงนะครับต้องรอดูนะครับ สำหรับกาล่าเดี๋ยวอัปเดตนะครับวันนี้ก็จัดเต็มให้4เหรียญนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามคลิปด้วยนะครับขอบคุณครับ